ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญพรญาติบุญญาติธรรมทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดีจะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้านั้น ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านแล้วนั้น พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา แสดงธรรมแก่เราทั้งหลายมา ในหัวข้อเรื่องทำอาชีพที่เบียดเบียนต่อผู้อื่น พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา แสดงธรรมมาแก่เราทั้งหลายดังนี้ว่า ลูกทั้งหลายเอ๋ย ในโลกนี้ มีหลายสิ่งหลายอย่าง มีสิ่งที่ให้เราเลือกเยอะแยะมากมาย ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเรานั้น เราสามารถที่จะเลือกมันได้ ลูกทั้งหลาย การที่เราเลือกสิ่งที่ดีให้กับชีวิตของเรา การที่เราเลือกสิ่งที่ไม่ดีให้กับชีวิตของเรา ลูกทั้งหลาย เจตนาแห่งการทำที่เราเลือกทั้งดีและไม่ดีมาสู่ตนนั้น มันมีผลกับชีวิตของตนเป็นอย่างมาก ในอาชีพที่เราเลือกที่จะทำ หากว่าลูกนั้นคิดที่จะเป็นหนึ่งในกลุ่มคนที่ได้รับความพ้นทุกข์ หรือตั้งใจที่จะแสวงหาความพ้นทุกข์ ให้ลูก เลือกทำอาชีพ ที่ไม่เบียดเบียนต่อผู้อื่น ตั้งแต่ เบียดเบียนตั้งแต่การ ทำลายสุขภาพ ของผู้อื่น ทำให้ผู้อื่นนั้น ต้องมีเหตุ ที่เป็นทุกข์ไป จนถึงการทำลายชีวิตของผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เดรัจฉาน หรือจะเป็นมนุษย์เรากันเองนี่ก็ดี เราสามารถ ที่จะเลือกอาชีพ ที่เป็นอาชีพที่ไม่เบียดเบียนต่อผู้อื่น ให้แก่ตัวของเรา โดยการพิจารณาดูว่า คนที่เขา ได้รับสิ่งของที่เราขาย ทำมาหากินอยู่ตรงนี้ไป เกิดประโยชน์หรือว่าเกิดโทษแก่เขามาก เราจงพิจารณาดูให้ดี หากว่า ไม่ได้เบียดเบียนต่อใครสักคนหนึ่ง อันนั้นคือ อาชีพ ที่ไม่มีผลของกรรม ผลของวิบากอยู่ในนั้น แต่หากว่าเราพิจารณาดู อาชีพนี้เบียดเบียนต่อ มนุษย์ เบียดเบียนต่อสัตว์ เพื่อนร่วมโลก เราก็อย่าทำ หากว่าเราปรารถนาจะเป็น หนึ่งในคน ที่ปรารถนาจะพ้นทุกข์ ลูกทั้งหลายเอ่ย การที่เราทำอาชีพ ที่เบียดเบียนต่อผู้อื่นนั้น ก็ไม่ต่างอะไร กับการที่เรา ไปทำในอาชีพ ที่มีเชื้อโรค ติดอยู่ในอาชีพนั้น ซึ่งหากว่าเราทำไปทำไป ทำไปเรื่อยๆมันก็จะสั่งสม เชื้อโรคนั้นมา ทีละนิดทีละหน่อย จนเชื้อโรคนั้นมาอัดแน่นเต็มอยู่ในชีวิตของตนเอง คือวิบากกรรม ที่เราได้สร้างได้ทำให้ผู้อื่นเป็นทุกข์ มันก็จะมาสั่งสมสั่งสมไว้ที่ตัวของเรา และในที่สุด สิ่งที่ไม่ดี วิบากกรรม ที่ก่อเกิดมาจากอาชีพนั้น มันก็จะส่งผลกลับคืนมา ที่ครอบครัวของเราเอง ที่ตัวของเราเอง ทำให้ต้องเป็นทุกข์ เร่าร้อน เดือดร้อน หาความสุขในครอบครัวไม่ได้ โดยที่เราก็ไม่รู้ว่า สาเหตุนี้เกิดมาจากไหน เกิดขึ้นมาได้ยังไง ลูกทั้งหลาย อาชีพ ที่เราประกอบอยู่ เราก็ลองทบทวนดู อย่าบอกว่าไม่มีทางเลือก อย่าบอกว่า ไม่รู้จะทำอะไร หากว่าลูกนั้น เป็นหนึ่งในกลุ่มคน ที่ลูกปรารถนาจะพ้นทุกข์แล้ว ลูกจงอธิษฐานเถิด ให้มีเหตุ มีสิ่ง ที่ลูกนั้น ได้พบได้เจอ ได้ปรับเปลี่ยนอาชีพ หากว่าลูกได้ตั้งใจดีแล้ว เมื่อถึงเวลา ทุกอย่าง ก็จะได้ปรับเปลี่ยนไปเอง การที่เราเลือกอาชีพ ที่มีผลกระทบกลับคืนมา สู่ตนเองและครอบครัว นั้นย่อมทำให้ตน และครอบครัว ต้องป่วยจิต ป่วยกาย ในที่สุด อย่างสมมติว่าการที่เรา ทำมาหากิน บนซากของผู้อื่น คือเราไม่ได้ไปฆ่า ไม่ได้ฆ่าเอง แต่ว่าเราขาย ไก่ย่างทุกวันทุกวัน วันละ10 ตัว 20 ตัว หรือจะขายปลา เขาทำเรียบร้อยแล้ว หมักเรียบร้อยแล้ว เราไปเอามาขายเฉยๆเราไม่ได้ฆ่า หรือการที่ขาย เนื้อหมู หรือสัตว์ต่างๆซึ่งเราไม่ใช่คนฆ่า เราแค่ไปเอาซากของมันมาค้าขาย แต่ เรา ไม่ได้นำมาเพื่อได้กิน เรานำมา ให้มีทรัพย์ ให้เราได้ดำรงชีวิต อยู่บนชีวิต ของผู้อื่น ให้เราได้มีเงินมีทองมีรถมีรา มีบ้านมีช่อง มีความสุข บนความทุกข์ของผู้อื่น ถึงแม้ว่าเราไม่ได้ฆ่าเขาเอง แต่เรานำมาขาย ขายไปขายมา แรกๆใหม่ๆก็ขายดิบขายดีเทน้ำเทท่า ขายไปขายมาเงินอยู่ไหนไม่รู้ ขายไปขายมา มีแต่ปัญหาในครอบครัว เพราะว่าอาชีพทั้งหลายเหล่านั้น คืออาชีพที่มีความสุข บนความทุกข์ของผู้อื่น ได้เอาซาก ของผู้อื่น มาทำให้ตนนั้น มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี พอนานเข้านานเข้า จึงต้องมีเหตุ ที่ครอบครัวของตนนั้น จะต้องได้รับวิบากกรรม ทั้งหลายเหล่านั้น ลูกทั้งหลายเอ่ย การที่เราทำอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรก็ตาม จึงควรเป็นอย่างยิ่ง หากว่าลูกนั้น เป็นบุคคลหนึ่ง ที่ปรารถนาจะพ้นทุกข์ ลูกจงทวนดูเถิดว่าการทำอาชีพเช่นนี้ เบียดเบียนต่อใครหรือเปล่า การเบียดเบียน คือการเบียดเบียนโดยตรง แต่หากสมมุติว่าการทำไร่ปลูกพืชทำสวน บางทีก็เบียดเบียนต่อสัตว์เล็กสัตว์น้อยเช่นเดียวกัน แต่อันนั้นไม่ใช่การเบียดเบียนโดยตรง มันมีเหตุ ที่เราไปทำไปปลูก อันนั้นไม่ใช่การเบียดเบียนที่ตั้งใจโดยตรง แต่อย่างการค้าการขาย ซากสัตว์ ค้าขาย สิ่งของมึนเมาทั้งหลาย ที่มันจะทำลายผู้อื่น อันนั้นถึงจะเรียกว่า เป็นการเบียดเบียนโดยตรง ลูกทั้งหลายเอ๋ย หากว่าลูกพิจารณา ดูอาชีพของตนแล้ว ไม่ได้มีเหตุ ไม่ได้มีสิ่งใด ที่เบียดเบียนต่อผู้อื่นนั้น ลูกจึงจะสามารถ ที่จะเข้าถึงความพ้นทุกข์ได้ ในที่สุด การที่เรา สร้างสมความดี ทำความดี ทำบุญใส่บาตร เป็นคนดีนั้น มันยังไม่พอ หากว่าเราไม่เลิกทำในอาชีพในสิ่งที่ ก่อเกิดให้เป็นเชื้อโรค เป็นกรรม ให้ตนต้องกลับมาชดใช้ เราก็ยังไม่สามารถ ที่จะพ้นทุกข์ได้ลูกเอ๋ย ยังสมมติว่าคนคนหนึ่ง เป็นคนที่มีบุญ มีบารมี ใจบุญ ตื่นเช้ามาใส่บาตร มีงานบุญที่ไหนก็ไปร่วม แต่ยังทำอาชีพ ขายไก่ขายหมูอยู่ พอเป็นเช่นนั้น ลูกก็ยังติดหนี้กรรมอยู่ ถึงว่าลูกปรารถนาจะพ้นทุกข์ ลูกก็ยังพ้นไม่ได้ เพราะว่ายังติดหนี้กรรมในส่วนหนึ่ง ฉะนั้นลูกทั้งหลาย ลูกทุกๆคน ให้ตั้งใจฟังให้ดี ฟังธรรม ให้เข้าใจ ให้ตรง กับเสียงธรรมที่สื่อออกไป ให้ทำความเข้าใจว่า กำลังกล่าว สั่งสอน พูดกับใครอยู่ เสียงธรรมนี้ พูดกับบุคคล ที่ปรารถนาจะพ้นทุกข์ ลูกทั้งหลายเอ๋ย หากว่าลูกนั้น ฟังธรรม ฟังให้เข้าใจในความหมายที่สื่อออกมา ลูกจึงจะเข้าใจ ในธรรมนั้นอย่างถ่องแท้ จึงจะนำไป เพื่อเกิดประโยชน์ให้แก่ตัวของลูกได้ ลูกทั้งหลาย ตั้งใจ แสวงหาความพ้นทุกข์ให้กับตนเองแล้ว ก็ให้ละเลิกเสีย ต่อสิ่งต่างๆทั้งหลาย ที่จะก่อเกิดเป็นโทษเป็นภัย มาสู่ตัวของลูกเอง เช่นอาชีพ ที่มีกรรมอยู่ในนั้น ที่จะเป็นบ่วงถ่วงดึง ตัวของลูกเอาไว้ ไม่ให้เข้าถึง ความพ้นทุกข์ จงกระทำเช่นนี้เถิด หากว่าใครที่กำลังทำอยู่ ปรารถนาที่จะหลุดจากสิ่งที่ทำให้ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐาน ด้วยใจจริง ให้มีเหตุมีการได้เปลี่ยนอาชีพอื่นซะ หากว่าใครที่เคยทำมาแล้ว ให้จงแผ่บุญให้วิบากกรรมอันนั้นให้มาก แล้วลูกจะได้หลุดพ้นจากการกระทำหลุดพ้นจากวิบากกรรมอันนั้น จะได้เป็นผู้ที่แสวงหาความพ้นทุกข์ได้อย่างแท้จริง จงกระทำเช่นนี้อย่างนี้เถิด ผ้าขาวหนึ่งผืน หากว่ามันจะขาวได้อย่างแท้จริง มันต้องขาวสะอาดบริสุทธิ์ทั้งหมด ไม่ให้มีเลอะ มีปนเปื้อน อยู่ในมุมใดมุมหนึ่ง หากว่าขาวส่วนหนึ่ง ยังมีมุมใดมุมหนึ่ง ที่ยังเลอะและเปื้อนอยู่ นั้นย่อมเป็นผ้าขาวไปไม่ได้ จงจำไว้เช่นนี้เถิด การทำความดี ทำดีให้เสมอเหมือนกัน ทำให้สะอาดบริสุทธิ์ จึงจะเป็นความดีอย่างแท้จริง
สาธุ